สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งนะคะพี่น้อง คลิปนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคน มานั่งรถไฟนะคะพี่น้อง มานั่งรถไฟ เบิ่งทางรถไฟความเร็วสูงภาคอีสานเนาะค่ะพี่น้อง รถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนาะค่ะพี่น้อง เฮาเริ่มต้นจากอำเภอสีคิ้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ ช่วงนี้สิอยู่ในช่วงอำเภอสีคิ้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีการเกตดินเตรียมดินไว้ท่าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าทางรถไฟนี่ก็สิเริ่มต้นมาจากบางซื่อกรุงเทพนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เป็นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนาะค่ะ พอถึงช่วงนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีการยกระดับดินแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ ทางรถไฟความเร็วสูงอยู่ในเขตอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานี่เนาะค่ะพี่น้อง ระยะทาง 11 กิโลเมตรเนาะค่ะ 11 กิโลเมตรนี้จะรวมถึงระดับพื้นดินจังซี่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ช่วงที่ยกระดับด้วยนะคะ หมายความว่ารวมทั้งสองแล้วนะเป็น 11 กิโลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเขตอำเภอสูงเนินแล้วนะคะพี่น้อง เข้าเขตอำเภอสูงเนินแล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้สิอยู่ในช่วงของ ตำบลโคกสะอาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิเห็น เครนยกทางวิ่งเนาะค่ะพี่น้องการวางทางวิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเห็นเนาะค่ะ ช่วงนี้เรากำลังจะเข้าสู่อำเภอสูงเนินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาใกล้สิเข้า เขตอำเภอสูงเนินเต็มที่แล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไปสักครู่เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาสิเห็น การวางทางวิ่งนะคะพี่น้อง จากพื้นดินยกระดับเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีเครนวางทางวิ่งอยู่สองโตเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวโตแรกนะเฮาสิได้เห็นกันอยู่ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้อง และอีกโตหนึ่งเฮาก็สิไปเห็นอยู่ช่วงท้ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นี่หมายความว่าเป็นช่วงยกระดับเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะที่เห็นอยู่นี่เนาะ เริ่มจะยกระดับ พื้นดินแล้วนะคะพี่น้องนี่เนาะ วางทางวิ่งนะคะยกระดับวางทางวิ่งนะคะนี่เนาะ นี่เป็นโต๊ะแรกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆนี่เฮาสิเห็นโต๊ะที่2เนาะค่ะพี่น้อง ต่อหม้อเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าบางโต๊ะก็ยังบ่แล้วเนาะค่ะยังก่อบ่แล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ บางโต๊ะก็แล้วบางโต๊ะก็ยังบ่แล้วเนาะค่ะสำหรับตอหมอเนาะค่ะพี่น้อง ก็ยกระดับขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้องนี่เนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงยกระดับนี่ก็จะอยู่ ที่ 4.2 กิโลเมตรนะคะพี่น้อง กำลังจะถึงตัวอำเภอสูงเนินแล้วนะคะ ถึงสถานีรถไฟสูงเนินแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิรอให้รถไฟเพิ่นจอดเทียบชานชาลาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาเดินทางต่อเนาะค่ะ
ที่นี่สถานีสูงเนินท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสูงเนินขอให้ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ครบถ้วนด้วยครับขบวนรถที่เราจอดเทียบในทางที่ในขณะนี้นะครับเป็นขบวนรถเร็วที่ 135 ปลายทางนครราชสีมานะครับและเมื่อขบวนรถนี้ออกจากสถานีสูงเนินนี้ไปแล้วจะหยุดส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครราชสีมาเป็นสถานีต่อไปนะครับที่นี่สถานีสูงเนินขอบคุณครับ
ไปต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเฮาเนาะ เดี๋ยวไก่ขันBanthung สิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับการก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิเห็น การวางทางวิ่งยกระดับ ตัวที่2นะคะพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวไปนี่อีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเห็นกันเนาะว่า จากการยกระดับพื้นดิน ตัวแรกเนาะค่ะพี่น้องมาถึงตัวที่2ที่เฮาสิไปเห็นนี่เนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ล่ะสิเป็นอยู่ในช่วงของ 4.2 กิโลเมตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเรื่อยๆพร้อมกันเนาะค่ะ ใกล้จะสิ้นสุดทางยกระดับแล้วนะคะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ เฮาก็สิมาเห็น เครนตัวที่2เนาะค่ะพี่น้องที่เพิ่นวางทางวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะสีเหลืองๆเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับการยกระดับก็จะสิ้นสุดตรงนี้นะคะพี่น้องสำหรับ เขตอำเภอสูงเนินนะคะพี่น้องนี่เนาะ หลังจากนี้ไปก็สิเป็นการ ยกระดับดินนะคะ ออกจากนี้ไปก็สิเป็นพื้นดินแล้วนะคะพี่น้องนี่เนาะ เป็นการยกระดับพื้นดินนะคะ แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดไปไกลได้ส่ำใดนี่เดี๋ยวเราก็เบิ่งพร้อมๆกันไปเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้นี่เราก็ออกจาก อำเภอ สูงเนินแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราก็สิเข้าเขต ตำบลกุดจิกนะคะ เพิ่นก็ เฮ็ดทางมาเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ สิ้นสุด การยกระดับพื้นดินก็อยู่ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆต่อไปเนาะค่ะพี่น้องจนกว่าสิถึงโตจังหวัดนั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะว่า เพิ่นก็เตรียมดินเตรียมหน้าดินตรงนี้นะไปฮอดไสแหน่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ช่วงนี้จะเข้า เขตตำบลกุดจิกแล้วนะคะพี่น้องเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง การปรับหน้าดินเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับ การเฮ็ดทางรถไฟ ไทยจีนเนาะค่ะพี่น้องรถไฟฟ้าเนาะค่ะ การปรับระดับพื้นดินนี่ก็เพิ่นก็ปรับไปเรื่อยๆเนาะค่ะ จนกว่า สิฮอด วงแหวนรอบนอกนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปรับระดับพื้นดินเนี่ยตรงนี้นะระดับหน้าดินเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิปรับแบบนี้นะ ไปฮอดวงแหวนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เข้าเขตตำบลกุดจิกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ปรับระดับหน้าดินเนาะค่ะพี่น้อง มาฮอดตำบลกุดจิกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเข้าเขตตำบลกุดจิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถึงกุดจิกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นตำบลกุดจิกแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ปรับพื้นดินมาฮอดพี้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นปรับต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง จนกว่าสิถึงวงแหวนรอบนอกนะคะ นี่เนาะ เพิ่นปรับต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ เท่าที่เห็นนี่แหละเนาะ มาไกลมากแล้วนะคะ ช่วงนี้เข้าเขตตำบลโคกกรวดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาถึงโคกกรวดแล้วนะคะ ออกจากตำบลโคกกรวดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮากะสิเริ่มเห็นวงแหวนแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ เพิ่นก็ปรับระดับหน้าดินมาไกลพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง ฮอดวงแหวนรอบนอกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ที่เห็นอยู่นั่นเนาะ เป็นวงแหวนรอบเมืองโคราชนะคะพี่น้อง ซ้ายมือไปขามทะเลสอ ขวามือก็สิไปปักธงชัยเนาะค่ะพี่น้อง เป็นวงแหวนช่วงซับตะคร้อนะคะ เป็นวงแหวนที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยนะคะพี่น้อง สำหรับวงแหวนช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับทางรถไฟไทยจีนเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ปรับระดับหน้าดินมาฮอดพี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เราก็จะเข้า โคราชนะคะ นครราชสีมาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Kaikhan Banthung แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆของ Kaikhan Banthung นำแหน่เด้อค่ะ เข้าเขตโคราชแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิได้ลงโคราชเนาะค่ะพี่น้อง ถึงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิลงตรงนี้กันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ